เหมือนกับฟ้าพนอเต่าเป็นแสนดาแก่ใครอยากแม่มาที่เมียเจ้าที่กลับเข้าสู่เมืองเจ้าอยากเรื่องในก่อนภายหลังกาบ
ประตูทางเข้า
ว่าเป็นไร
ประตู
ไปที่สิมีโช
มอบให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับเป็นผู้
โลกไม่เห็นเว้นบ่ตอบ
เพราะไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่พึงประสงค์
แต่
นะครับ
ว่า
ก็จะมีผู้สุขเบียงละสู้กันนา ว่าแต่ละ
บรรยากาศหน้างาน ประจำปีนะครับงานบุญเดือน 4 วัดป่านาเยีย
ต่อมาดีน้องทิพย์เป็นอนุโมทนาน้อมแม่ปัจจัยทำเติมนางเนาะ
ที่อำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานีนะครับมื้อนี้ซึ่ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ให้เจ้าเติมเยอะเลยถือแล้วน้ำบ่ตายเจ้ามาจับตลาดได้ถูกแห่งจากกติ
มาทำการแสดงนะครับ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับร่วมกับ
ตานี้ตกพญาเวทเจ้าจังตามเด็กเก่าจะได้กลับสู่ห้องเมืองบ้านเก่านั้น
เจ้าหน้าที่ปกครองนะครับ ซึ่งมาดูแล เรื่องของความปลอดภัยในงานนี้นะครับ
บ่เป็นอย่างเนื้อเจ้าที่มีชายถูกใจให้ผู้ตกตานี้บุญมีสุดสยิงบุญหลายจังพอ บุญหน่อย
นี่คือกำลัง ของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ กำลังของ ฝ่ายปกครองเนาะนะครับที่จะมาดูแล เรื่องของความปลอดภัยนะครับให้พี่น้อง ที่มา ร่วมงานบุญประจำปีวัดป่านาเยียนะครับ
ต่อมาเนี่ยคุณพ่อกันนะเพิ่นมาจับฉลากให้ผูกเต็ง11เด้อพ่อเด้อ
มาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงแบบสำบายใจนะครับเมื่อนี้ ทางอำเภอนาเยียนะครับ จัดกำลังเจ้าหน้าที่ทางชรบนะครับ เจ้าหน้าที่ จากสภ.นาเยียนะครับ แล้วก็ ทางกรมการปกครองนะครับ ที่มาดูแลเรื่องของความปลอดภัยให้กับพี่น้องนะครับ เข้มแข็งแห้งนะครับ เป็นรอยนายบ่ต้องย่านนะครับมื้อนี้นะครับ บ่ต้องย่านเลยนะครับ มาเที่ยวแบบสบายใจได้เลยนะครับ บรรยากาศด้านหน้านะครับ พี่น้อง พี่น้องเฮาก็กำลังทยอยมานะครับ กำลัง 2 ทุ่มพอดีนะครับ พี่น้อง กำลัง2 ทุ่มพอดี เมื่อกี้เห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ เห็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองเนาะ รวมไปถึงชลบนะครับ ที่มาดูแลนะครับ แล้วก็ เพิ่นมีป้ายนะครับเพิ่นมีป้ายบอกนะครับก่อเหตุทะเลาะวิวาทจับปรับชดใช้ค่าเสียหายนะครับ มีกล้องนะครับ มีกล้อง CCTV ในงานนะครับ ดูแล เรื่องราวของความปลอดภัยให้กับพี่น้อง นะครับ ให้กับพี่น้องที่มาร่วม งานมื้อนี้นะครับ ที่วัดป่านาเยียนะครับ <laughs> โอ้ย พี่น้องเขากำลังทยอยเข้ามาใกล้จะ check sound แล้วล่ะพี่น้องนะครับ ความ2 ทุ่มพอดีนะครับ เมื่อกี้เช็คไล่ดนตรี นะครับ เช็คไล่ เครื่องดนตรีแต่ละไล่นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ check sound นะครับ เช็คข้าวเนาะนะครับ
จ้า ขอบัตรด้วยค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยออกมาค่ะไปจ้า
บุญเดือน 4บุญข้าวจี่นะครับ บุญประจำปีวัดป่านาเยีย นะครับอำเภอนาเยีย จังหวัด อุบลราชธานีนะครับมื้อนี้บัตร80 บาทหนึ่งนะครับพี่น้องบัตร80 บาทนะครับ พามาเบิ่งด้านหน้าพามาเบิ่ง เรื่องราวของความปลอดภัยนะครับพี่น้อง มีเจ้าหน้าที่ทหารมา ร่วมอำนวยความสะดวกและก็ดูแลเรื่องของ ความปลอดภัยเพิ่มเติมนำนะครับ รวมไปถึงอส.นำเนาะนะครับ บ่ต้องย่านเด้อเรื่องราวของความปลอดภัยมาได้เลยนะครับพี่น้องครับ
น้อง
มามวนนำกันนะครับ วัดป่านาเยีย
ให้จะคืนอยู่เลยคือน้ำจะบ่ตายจะนั่นจับฉลากได้ผู้เก่งหิมมาพานเป็นผู้สองเงียงคงท่านสร้างปีนี้ ที่ได้ไปภาคบ้านไก่ของแม่ลุงสางตาตาดีที่ตรงฟ้าไปได้ หัวเปีย ไปสีสุขที่ใจ เชิญบนเวทีหน่อยค่ะ วัดนาบักแตงทาง
โบสถ์สีขาวนะครับงามแฮง วัดป่า ผมละเคยแต่ผ่านไหม บ่ทันได้เข้ามาเทื่อแรกเลยที่ได้เข้ามาวัดป่านาเยีย อ้าวพอหยุดเช็ค sound แล้วนะครับ